Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะเปิดในอดีตก่อนนะคะ แล้วก็ไปปัจจุบันแล้วก็อนาคตของชาวราศีกรกฎนะ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกรกฎ Queen of Wands Justice 9เหรียญ The Hangman แล้วก็ต่อมาด้วย 3 เหรียญ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกรกฎนั้นอาจารย์มองว่าผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ เป็นคน friendly นะคะ เป็นผู้หญิงคิดบวกหรืออะไรประมาณนี้นี่ถือเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีกรกฎเลยนะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาจึงมีเสน่ห์มากมายแพรวพราวผู้ชายนั้นเข้ามาจีบหรือเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะด้วยเสน่ห์จริงที่อาจารย์กล่าวมานั่นเองนะคะ ในเวลาที่คุณทำงานคุณก็มี passion ในการทำงานเช่นเดียวกันนะ แต่คุณทำงานด้วยความที่แบบไม่ได้เคร่งเครียดไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนักนะคะ หรือเป็นระดับหัวหน้าผู้หญิงชาวราศีกรกฎก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ลูกน้องสามารถเข้าหาเข้าถึงได้ง่าย เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่หน้าตาเคร่งขรึมเคร่งเครียดหรือว่าซีเรียสจนเกินไป จนลูกน้องไม่กล้าเข้าหานั่นเองนะคะ แต่เป็น หัวหน้าที่สบายๆอารมณ์ดีหรือเป็นคน friendly อะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกรกฎไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าหลายครั้งในอดีตที่ผ่านมาที่ผู้ชายชาวราศีกรกฎนั้นเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ friendly มองโลกในแง่ดีร่าเริงสดใสนี่คือแบบสเปคต้นๆของผู้ชายชาวราศีกรกฎเลยก็ว่าได้นะคะ และเธออาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือทำหน้าที่ของเธอได้เป็นอย่างดี หรือเธอเป็นถึงระดับหัวหน้านะคะ ได้ง่ายเช่นเดียวกันได้เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะ มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ในกรณีนี้อาจารย์ก็เห็นได้ว่าเป็นไพ่ที่ ถ้าในความสัมพันธ์นะถ้าชาวราศีกรกฎมีความสัมพันธ์หรือความรักกับใครสักคนหนึ่งในอดีตนะถ้าคุณให้เขาไป100คุณก็อยากได้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมา 100% เช่นเดียวกันนะคะแล้วคุณไม่ชอบการที่คนรักนั้นทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณมารู้ทีหลังเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎเลยก็ว่าได้นะคะเป็นคนที่แฟร์รักก็รักไม่รักก็ไม่รักชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบเป็นคนที่แบบ ไม่อยากให้ความหวังใครหรือว่าเป็นการเอาเปรียบความรู้สึกใครหรือว่าเป็นการหลอกใช้ใครอะไรประมาณนี้ชาวราศีกรกฎจะไม่ชอบนะคะแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาหลอกใช้ความรักของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่9เหรียญ ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าผู้หญิงชาวราศีกรกฎเป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะ ถ้ายังคงโสดในช่วงอดีตคุณจะเป็นผู้หญิงโสดที่ดูเป็นคนที่น่าอิจฉาดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีหลังจากโสดหรือว่าหลังจากที่แบบเลิกลากับคนรักแล้วผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นจะสวยเป็นพิเศษนะคะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินการงานก็ราบรื่นอะไรประมาณนี้นะคะความสวยของเธอนั้นจะสวยมากกว่าตอนที่มีแฟนด้วยซ้ำไปอ่ะมันดูย้อนแย้งกันนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้คือผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะคะ และในกรณีของคนที่มีแฟนหรือคู่รักหรือคนรักในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคุณสามารถดูแลตัวเองได้นะไม่ใช่แบบหวังพึ่งพาแฟนหรือว่าหวังพึ่งพาสามีตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ใช่คุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ทั้งในเรื่องของการงานการเงินทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเองได้นะบางทีก็ไปช้อปปิ้งตัวเองด้วยตัวของคุณเองได้ไม่ต้องรอแฟนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะต่อมากรณีนี้ของกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎ นะเวลาที่คุณมีความรักคุณจะมองไปถึงว่าผู้หญิงคนนั้นต้องดูแลตัวเองได้ไม่ได้หวังพึ่งพาคุณตลอดเวลาและเธอก็ต้องมีหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบของเธอเองด้วยได้นะคะนี่คือแบบเสน่ห์หรือว่าสเปคผู้หญิงที่ชาวราศีกรกฎผู้ชายนั้นแบบ เป็นแบบนั้นจริงๆในช่วงอดีตนั่นเองนะคะบางทีเธออาจจะ รักตัวเองดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีจนเมินเฉยจน รู้สึกว่าคุณอาจจะนอยได้นะในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎโอ้เธอทำไมไม่หึงไม่หวงไม่ตามอะไรฉันเลยอะไรเงี้ยเธอยังรักฉันอยู่ไหมอารมณ์ประมาณนี้ก็เกิดขึ้นเป็นคำถามอยู่ในช่วงอดีตอยู่เหมือนกันนะคะแต่เธอก็สามารถดูแลตัวเองได้ไงก็เพราะว่าคุณชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ไงนะคะเธอจึงไม่ได้หวังพึ่งพาคุณไม่ได้จู้จี้จุกจิก นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hangman นะคะไพ่ใบนี้อาจารย์บอกว่าเป็นชาวราศีกรกฎนะคะกับคู่รักหรืออาจจะเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วก็ได้นะคะที่มีเขาเรียกว่ามีภาระผูกพันค่อนข้างเยอะหรืออาจจะมีหนี้สินหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายร่วมกันที่จะต้องใช้ ร่วมกันนะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วนะคะแต่ในความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎที่เป็นแฟนกันหรือคนรักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นการที่แบบเสียสละความรักความรู้สึกให้กับอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างมากนะคะทำไมถึงบอกว่าเสียสละนะคะเสียสละในที่นี้หมายความว่าเสียสละให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักได้ทำในสิ่งที่คุณชอบฉันก็จะคอย support ฉันก็จะอยู่ตรงนี้และอีกเสียสละในอีกกรณีหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณจะทำให้ฉันเสียใจแค่ไหนไม่ว่าคุณจะนอกใจฉันจะยังไงก็ตามฉันจะยังอยากจะมีคุณเอาไว้ในชีวิตหรืออยากประคับประคองความรักความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ก็ให้อภัยกันให้โอกาสกันอันนี้เรียกว่าเป็นความรักที่เสียสละความรู้สึกของตัวเองทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็ ภายในจิตใจนั้นก็เจ็บช้ำพอสมควรแต่ก็ยังอยากรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้เอาไว้อยู่นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่3เหรียญ เป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีกรกฎใบสุดท้ายที่เวลาทำงานนะผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่3ชาวราศีกรกฎนั้นจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานหรือการทำมาหากินหรือมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะโฟกัสมากๆจนไม่ค่อยได้มีเวลาได้ไปเจอใครหรืออะไรมากมายนะ จึงทำให้ความรักในอดีตส่วนมากนะคะ 70% นั้นชาวราศีกรกฎเกิดจากการรักกับเพื่อนแอบรักเพื่อนสนิทหรือมีการคบหาดูใจกับเพื่อนพัฒนากลายเป็นคนรักนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมบริษัทเดียวกันอะไรประมาณนี้มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของคนที่แบบเป็นความรักที่เกิดจากความใกล้ชิดจนพัฒนากลายไปเป็นความรักในที่สุดนั่นแหละนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีกรกฎนะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะราศีตุลราศีธาตุดินนะคะ ต่อมาก็จะขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันนะคะของชาวราศีกรกฎนะ Strength King of Swords สามไม้ Knight of Cup และก็ต่อมาด้วย Queen of Wands นั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ Strength กันเลยนะไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้นั่นเองผู้หญิงชาวราศีกรกฎในช่วงปัจจุบันนั้นคุณมีความเป็น working woman ในตัวเองสูงนะคะสามารถ independent หรือว่ามั่นใจหรือ ทำอะไรได้ด้วยตัวเองได้หลายๆอย่างหลายๆสิ่งเช่นเดียวกันนะคะดูจากภายนอกผู้หญิงชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นดูผู้หญิงอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตัวอะไรประมาณนี้แต่ภายในของผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นเข้มแข็งนะคะหรือเขาเรียกว่าอ่อนนอกแต่แข็งในก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้นั่นเองนะคะและมีรัศมีของความน่าเกรงใจของความน่าเกรงขามต่อแฟนหรือว่าสามีของผู้หญิงชาวราศีกรกฎด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะบางทีคุณก็ไม่ได้จู้จี้จุกจิกหรือว่า ตามอะไรเขาเยอะแยะมากมายแต่เขามีความเกรงใจให้กับคุณด้วยความที่คุณเป็นคนนิ่งๆแล้วก็บุคลิกที่แบบ น่าเกรงขามน่าเกรงใจนะคะถ้าคุณทำตัวแบบนี้ได้สามีหรือแฟนนั้นจะให้เกียรติคุณเป็นอย่างดีบางทีนะคิดอยากจะนอกใจหรือเจ้าชู้นี่รู้สึกว่าเอ๊ะ ยังตังหงิดตังหงิดไม่กล้านอกใจเลยด้วยซ้ำไปนะคะนะนี่คือรัศมีของผู้หญิงที่น่าเกรงใจต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าผู้ชายชาวราศีกรกฎนั้นจะเกิดอาการเกรงใจ หรือภาษาชาวบ้านเลยก็คือกลัวแฟนหรือว่ากลัวภรรยานั่นเองนะคะจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรจะต้องปรึกษาแฟนหรือว่าภรรยาก่อนทุกๆครั้งนะคะจะประมาณนั้นสำหรับไพ่ใบนี้นะคะดูเหมือนว่าบ้านนี้ผู้หญิงนั้นจะเป็นใหญ่นะคะนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ King of Swords ผู้หญิงชาวราศีกรกฎใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่เขาเรียกว่าอะไรอะจริงจังแล้วก็ซีเรียสกับการใช้ชีวิตอยู่พอสมควรนะเวลาเขาหน้านิ่งๆเขาเป็นคนที่ดูซีเรียสแล้วก็จริงจังกับชีวิตอยู่พอสมควรและเป็นคนที่พูดปากกับใจตรงกันด้วยคิดยังไงก็พูดออกมาเลยอย่างนั้นนะคะบางทีอาจจะกระทบกระเทือนความรู้สึกหรือว่าจิตใจของผู้หญิงชาวราศีกรกฎได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือบุคลิกคร่าวๆของเขาแต่เขาก็จริงจังกับความรักนะแล้วก็ในเรื่องของ การใช้ชีวิตหรือ หวงอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะเพราะว่าด้วยการที่เขาเป็นคนที่อยากจะควบคุมหรือว่าเกมนี้ฉันต้องเป็นคนคุมเกมนะแล้วคุณจะต้องเป็นผู้เล่นนะแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนเกมเกมหนึ่งสำหรับเขาในความรักนะอารมณ์ประมาณนั้นต่อมาผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคะ คือเวลาอยู่ในห้วงแห่งความรักคุณจะเป็นคนที่กล้าตัดสินใจกล้าทำอะไรกล้าพูดกล้า ลงมือทำนะคะจะมีความกล้ามากยิ่งขึ้นนะอยู่ในห้วงแห่งความรักของผู้ชายชาวราศีกรกฎแล้วก็เป็นคนที่เปลี่ยนสีหน้าได้เร็วมากนะคะแล้วก็เป็นคนจริงจังแล้วก็ซีเรียสในความรักสิ่งไหนที่ไม่ชอบคุณจะชักสีหน้าทันทีหรือแฟนคุณทำอะไรให้หึงหวงคุณจะชักสีหน้าทันทีนะคะนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่3ไม้ ใบนี้อาจารย์บอกเลยนะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนั้นนะที่มีการรอคอยนะคะรอคอยความรักหรือรอคอยคนรักนะคะบางทีชาวราศีกรกฎอาจจะทุ่มเทความรักให้กับใครในช่วงปัจจุบันนี้คุณก็อย่าหวังว่าหวังวันหนึ่งเขาจะได้รับความรักนะคะจากเขากลับมาบ้างอะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะเป็นการรอคอยว่าเราจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะโดยเฉพาะคนรักเก่าหรือใครก็ตามที่ห่างๆกันไปก็มีความหวังลึกๆภายในใจนะว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎหรือคู่รักของชาวราศีกรกฎก็ได้ที่มีความหวังหรือหวังเอาไว้ว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรประมาณนี้หรือความรักที่มอบให้คุณไปฉันหวังว่าวันหนึ่งฉันจะได้รับกลับมาบ้างอะไรประมาณนี้นะคะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกันนะต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันไปเลยก็มีนะในกรณีนี้นั่นเองนะคะบางคนก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาก็จะเป็น Knight of Cup ความรักในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎบางคนก็รอนะคะว่าเมื่อไหร่จะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวหรือใครสักคนนั้นเข้ามาจีบเข้ามาในชีวิตสักครั้งหนึ่งนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะคะว่าในปัจจุบันนี้ว่าเขาคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เขาเข้ามานะคะเขาไม่ได้เข้ามาโจ่งแจ้งหรือว่าจีบคุณหรืออะไรอย่างนี้เลยนะเขาจะค่อยๆเข้ามาในความสัมพันธ์แบบรักแบบซึมลึกนะคะนะเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมีความหวังดีให้กับคุณมีความห่วงใยให้กับคุณแล้วค่อยๆซึมลึกแล้วค่อยๆซึมซับเป็นความรักขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรมากมายแต่เขาเป็นคนบุคลิกดีคนหนึ่งเลยนะสำหรับคนคนนี้นะคะน่าจะมาจากต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Wands ในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎก็เห็นได้ว่าผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นอารมณ์ดีสดใสร่าเริงนะคะเป็นคน friendly ถือว่าเป็นเสน่ห์ต้นๆที่ทำให้ผู้ชายเข้าหาคุณเยอะมากไม่ว่าคุณจะมีแฟนแล้วหรือว่าคุณโสดก็ตามอยู่ในช่วงนี้นะคะก็ อย่าทำให้แฟนหรือคนรักของคุณเข้าใจผิดนะเพราะว่าด้วยการที่คุณเป็นคนสดใสร่าเริงมองโลกในแง่ดีแล้วก็แถมเป็นคน friendly อีกเนี่ยนะคะเพราะว่าแฟนหรือคนรักของเราอาจจะเข้าใจผิดได้นะคะต่อมาก็จะผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคุณชอบผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานดีมีความรับผิดชอบสดใสร่าเริงนะคะมีครบเครื่อง นะคะจะไม่ชอบผู้หญิงที่แบบ ดูแบบเรียบร้อยหรืออะไรมากเกินไปชอบผู้หญิงสดใสร่าเริงมีชีวิตชีวานะคะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามีความสุขหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้คุณจะชอบผู้หญิงประเภทนี้หรืออารมณ์ประมาณนี้อย่างที่อาจารย์กล่าวมานะคะนะในหน้าที่การงานเธอก็ดูแลความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเธอได้ดีนะคะอารมณ์สดใสอยู่ด้วยแล้วก็แฮปปี้อะไรประมาณนี้นะโอเคปัจจุบันของชาวราศีกรกฎส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์นะคะราศีธาตุลมราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำนั่นเองนะ ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่ใบแรกนะ The Hierophant The Star สี่ถ้วยแล้วก็ The Sun นั่นเอง มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีกรกฎกันเลยก็คือไพ่ The Emperor นั่นเองนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่มีเหตุผลไม่ใช้ชีวิตตามอารมณ์จะมีแบบแผนในการใช้ชีวิตหรือมีการวางแผนในชีวิตก่อนทุกๆครั้งนะคะจึงเป็นคนที่มีใช้ชีวิตตามเหตุผลนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะคุยกันหรือว่าเวลาทะเลาะกันหรืออะไรตรงนี้ต้องหาเหตุผลมาลบล้างนะคะไม่ใช่แบบใช้อารมณ์อย่างเดียวนะจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนั่นเองนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่าเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมหรือใจบุญสุนทาน เป็นคนที่ชอบเรียนรู้หรือเป็นคนที่มีการศึกษาสูงหรือการศึกษาดีก็ได้อาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎหรือคู่รักของชาวราศีกรกฎก็ได้ที่การศึกษาสูงนะคะระดับนี้อาจารย์รู้สึกว่า ตีโทเอกได้เลยระดับด็อกเตอร์นี่สบายมากเลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้ผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาส70% มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนะคะและเขาคนนี้อายุมากกว่าคุณนะคะแล้ว อาจารย์รู้สึกว่าเขามีความน่าเกรงขามมีรัศมีของความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะมีความเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นพี่เหมือนเป็นพ่อได้อีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะคะเป็นเหมือนทุกๆอย่างอะไรประมาณนี้ให้คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษาได้นะอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นเลยนะและถ้าร้อยละที่เหลือล่ะนะคะร้อยละที่เหลือก็คือชาติเดียวกันกับคุณนะแล้วผู้ชายคนนี้อาจารย์บอกเลยว่ามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างน่าเกรงขามอาจจะเป็นทหารตำรวจนะหรือเคยรับราชการ ทหาร ก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเกี่ยวข้องกับการที่มีอาชีพเกี่ยวกับความน่าเกรงขามหรืออะไรประมาณนี้นะผู้คนให้ความน่าเคารพนับถือก็ได้นะคะรวมไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นผู้ว่าราชการนายอำเภอหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มี power หน่อยนะคะนะ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎนะ เวลาที่คุณมีความรักนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะรักใคร่ชอบพอกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะและเธอคนนั้นจะต้องอยู่เป็นเหมือนเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณนะให้ power หรือให้ความเป็น leader หรือให้ความเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือ การตัดสินใจอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชายชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะชอบตรงนี้มากๆคุณชอบความที่เป็นช้างเท้าหน้าหรือความที่มี power ในการควบคุมเกมไม่ว่าจะในเกมของความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Star ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะเวลามีความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะใจเย็นในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องรีบเร่งอะไรมากมายนะให้มันปล่อยไปตามสัญชาตญาณหรือความน่าจะเป็นมากกว่านะคะและถ้าเกิดว่ามีความรักปุ๊บนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎนั้นรู้สึกว่าน่าจะมีคนสองคนเข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันด้วย อาจจะเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าจึงทำให้คุณนั้นอยากจะค่อยๆดูกันไปไม่ได้รีบเร่งอะไรมากมายอยากจะคัดคนที่แบบรักคุณจริงๆนะคะนะจึงแบบไม่ได้รีบเร่งดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนหรือ ทำอะไรเพื่อสังคมได้ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้รวมไปถึงการโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองด้วยความสำเร็จของชาวราศีกรกฎอาจารย์บอกเลยว่าต้องเป็นความสำเร็จที่ ไม่ใช่คุณสำเร็จแค่คนเดียวแต่มันเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วยนะคะ สมมุติว่าคุณได้งานนี้นะคะทำเพื่อสังคมหรือ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นผลดีต่อสังคมด้วยนะถ้าคุณได้งานนี้หรืออะไรประมาณนี้นะคะนะก็ถือว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะคะโดยพื้นฐานด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเลิกทำอะไรงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่อยากจะให้มันมีผลกระทบต่อสังคมว่างั้นเถอะนะคะต่อมาก็คือเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีกรกฎอาจารย์รู้สึกว่าโดยเฉพาะคนโสดนะคุณค่อนข้างเป็นคนขี้เบื่อง่าย เป็นคนที่ไม่คาดหวังในเรื่องของความรักหรือว่าเป็นคนที่สเปคค่อนข้างสูงนะคะคนที่เข้ามาจีบหรือคนที่อะไรเข้ามา ทำความรู้จักคุณอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้ตรงตามสเปคหรือไม่ได้ตรงตามที่คุณคาดหวังเอาไว้คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ปิดใจนะคะหรือสร้างกำแพงค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะและถ้าเกิดว่าชาวราศีกรกฎคนใดที่มีคู่หรือ กำลังมีแฟนหรือคุยกับใครอยู่ในช่วงนี้นะอาจารย์รู้สึกว่าคุณเกิดอาการเบื่อหรือเซ็งหรือมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นในความรักความสัมพันธ์ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างอันตรายนะคะถ้ามีอะไรก็ควรที่จะแบบมีเวลาว่างควรที่จะไปเที่ยวไปสร้างความสัมพันธ์อันดีร่วมกันนะคะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีความรักที่ยืนยาวกับคู่ของตัวเองโดยเฉพาะคู่ที่คบกันมานานนะคะควรจะหากิจกรรมหรือไปเที่ยวร่วมกันด้วยนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะขอเตือนชาวราศีกรกฎนะคะไม่ควรเปรียบเทียบความรักของตัวเองกับความรักของเพื่อนหรือความรักของใครก็ตามนะบางทีคนรักของเราอาจจะทำอาหารเก่งก็ได้นะคะคนที่เราเอาไปเปรียบเทียบเขาอาจจะทำอาหารไม่เก่งเขาได้แต่สวยแต่หล่ออย่างเดียวหรือทำงานเก่งอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะขอให้มองในข้อดีของคนที่เราคบอยู่หรือคนที่เรารักอยู่ในช่วงปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะอันนี้จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้องอะไรนะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีก่อนที่มันจะเสียหรือหลุดลอยจากมือเราไปนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่เดอะซันเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ บอกได้เลยว่าในความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นความสุข ของใครคนใดคนหนึ่งเป็นความสุขของแฟนคุณหรือแฟนคุณเป็นความสุขของชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่เดอะซันคือไพ่แสดงถึงความสุขความเหมือนฟ้าเปิดเหมือนฟ้าหลังฝนเหมือนได้เจอกับคนที่แบบ มาทำให้คุณรู้สึกเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของความรักไปนะคะหรือถ้าคุณจะได้คบได้เจอหรือจะได้ ศึกษาดูใจกับใครในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นความรักที่เปลี่ยนมุมมองความรักของคุณนั้นค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเขาคนนี้เข้ามาแล้วเหมือนว่าเขามาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งในความรักครั้งนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะและอีกกรณีหนึ่งของชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียงคนที่ผู้คนรู้จักนับหน้าถือตานะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีโอกาสนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกรกฎนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภราศีเมษราศีกุมราศีธาตุน้ำนั่นเองนะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่ใบแรกนะ6ไม้ Judgment และก็ต่อมาด้วย Page of Wands นั่นเองนะคะสำหรับไพ่6ไม้อาจารย์บอกเลยว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นไพ่สรุปที่ตรงไปตรงมาที่บางคนเนี่ย มีการเริ่มต้นทำงานใหม่ๆหรือมีการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นหรือมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของการทำงานมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นอาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎหรือคู่รักของชาวราศีกรกฎก็ได้ที่จะมีเรื่องน่ายินดีแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสได้รับราชการหรืองานที่มีผู้คนยกย่องนับหน้าถือตาอาจจะไม่ได้รวยอู้ฟู่อะไรมากมายแต่ว่ามีเกียรติมีกินไงนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Judgment ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎคนใดที่คบกับใครอยู่ก็ตามแต่ไม่รู้ว่าเราสองคนนั้นเป็นอะไรกันนะคะในช่วงพฤศจิกายนนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทวงถามหรือถามขึ้นมาว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันหรือสถานะความสัมพันธ์เราสามารถระบุเจาะจงเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอยากรู้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วการที่คุณทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะชาวราศีกรกฎที่ทำงานหรือทุ่มเทอะไรสักอย่างหนึ่งผู้ใหญ่นะคะในช่วงนี้จะมองเห็นผลงานของคุณมองเห็นถึงความตั้งใจของคุณนะความตั้งใจของคุณจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนจะมีผู้คนเป่าประกาศคุณงามความดีหรือผลงานของคุณให้กับผู้คนได้รับรู้อย่างแน่นอนนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะต่อมาก็คือ Page of Wands เป็นไพ่ใบสุดท้ายใบสรุปนะคะที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีกรกฎคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้แต่เขามีความรับผิดชอบดีนะรับผิดชอบในการทำงานถ้าเขายังทำงานนะรับผิดชอบในการเรียนถ้าเขายังเรียนอะไรอย่างนี้นะคะมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาอีกนะคะคนคนนี้ถึงแม้จะอายุน้อยกว่าคุณก็ตามนะรวมไปถึงบุตรบริวารหรือลูกๆของชาวราศีกรกฎนะเขาจะใฝ่เรียนรู้นะคะ บางคนอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยทำให้เขามีวุฒิภาวะมีภูมิคุ้มกันมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันนั่นแหละนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ